จะเป็นอย่างไรเมื่อกำมลาคานเด็กสาวจากเมืองเจอร์ซีย์ผู้ชื่นชอบซูเปอร์ฮีโร่อย่างกัปตันมาเวลต่อมาเธอได้รับพลังระดับคอสมิกจากกำไลข้อมือของมรดกสืบทอดจากตระกูลของเธอเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ใน Ms. Marvel ตอนที่ 5 หลังจากที่กำราหลุดเข้าไปในช่วงเวลาแบ่งแยกประเทศระหว่างอินเดียกับปากีสถานในช่วงปี 1942 อินเดียเป็นอิสระจากประเทศอังกฤษ ไอชาได้พบกับชายคนหนึ่งที่ปลูกสวนกุหลาบเอาไว้ ชายที่ขาไม่ดี ซาฮานเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับไอชาสำหรับที่อยู่และอาหารการกิน ต่อมาความรักของทั้งสองได้ผลิบานจนมีทายาทเป็นสักขีพยานรัก 5 ปีต่อมาซาน่าได้เติบโตขึ้น การก่อจลาจลเริ่มรุนแรงขึ้น ในตอนนั้นไอชาได้พบกับนัสมาที่พยายามตามหาเธอมานานหลายปี ทั้งสองดีใจอย่างมากที่ได้พบกันอีกครั้ง แผนการที่จะส่งตัวพวกเขากลับไปยังมิติบ้านเกิดมันจะได้เริ่มต้นสักที แต่ว่าในตอนนี้ไอชาเธอมีครอบครัวอยู่ที่นี่ทำให้นัสมารู้ว่าไอชาไม่อยากกลับบ้าน ไอชาจึงโกหกเธอไปว่าเธอได้ทำการซ่อนกำไลไว้อย่างดี การที่จะไปเอากำไลมันต้องใช้เวลา นาสมาจึงบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเมื่อพระอาทิตย์ตกดินวันพรุ่งนี้เราค่อยเริ่มแผนการ และพวกเราทั้งหมดจะกลับบ้านด้วยกัน ไอชาจึงรีบกลับมาที่บ้านพร้อมกับบอกครอบครัวเธอให้อพยพไปหนีจากภัยต่างมิติที่ต้องการกำไลจากเธอโดยการหนีในครั้งนี้เธอให้เหตุผลว่าตอนนี้จลาจลเริ่มหนักขึ้นพวกเราจะต้องหนีไปอยู่ที่อื่นแต่ฮาซานก็ไม่อยากจะไปที่ไหนตั้งแต่เกิดจนเติบโตเขาไม่เคยไปที่ไหนเลยไอชาบอกว่าตอนนี้บ้านแถวระแวกนี้ถูกโจมตีและถูกเผาไปหลายหลังมันเสี่ยงเกินไปที่จะให้ลูกอยู่ที่นี่ เธอเข้าไปบอกสามีว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนถ้าเราอยู่ด้วยกันบ้านสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้สิ่งที่เจ้าตามหาก็จะตามหาเจ้าจากนั้นไอชาจึงมอบกำไลให้กับซาน่าได้เก็บไว้ การอพยพได้เริ่มต้นขึ้นตอนนี้ชาวบ้านเริ่มเดินทางไปที่ชานชาลารถไฟ ฮาซานไม่แน่ใจว่าตอนนี้พวกเขากำลังหนีอะไรกันแน่ผู้หญิงที่คุยกับไอชาเมื่อคืนเป็นใครซาฮานเข้ามาถามด้วยความสงสัยจนทำให้ไอชาสารภาพความจริงเกี่ยวกับพลังโนที่อยู่ในกำไลของเธอความลับที่ถูกเก็บมาตลอดเธอบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคืนนี้จะต้องพาซาน่าขึ้นรถไฟไปให้ได้ ทั้งสองได้เดินทางมาถึงชานชาลารถไฟที่เต็มไปด้วยผู้คนที่ต้องการอพยพ และในตอนนี้ไอชารู้ว่านัสมาได้ตามเธอมา เธอจึงสั่งให้สามีของเธอพาซาน่าขึ้นรถไฟไป ตอนนี้นัสมาได้ตามเธอมาได้ทันแล้ว นัสมาเข้ามาบอกว่าเจ้าหันหลังให้กับพวกของเจ้า ก่อนที่จะถามว่ากำไลอยู่ที่ไหน กำไลที่สามารถเปิดประตูมิติพาพวกเขากลับบ้านได้ มันอยู่กับตัวของเด็กน้อย ก่อนที่ไอชาจะถูกเพื่อนรักอย่างนัสมาแทงจนได้รับบาดเจ็บ นัสมาบอกว่าไม่ว่าเธอจะต้องตาย เธอก็จะหากำไลให้ได้ ระหว่างขึ้นรถไฟ ฮาซานกับซาน่าได้พลัดหลงกัน เด็กน้อยพยายามเรียกหาพ่อแม่ ไอชาที่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อได้ยินเสียงของลูกสาว เธอไม่สามารถเข้าไปช่วยลูกสาวได้ ก่อนที่เธอจะร่ายมนต์ทำการเปิดประตูมิติให้กำราในโลกอนาคตเดินทางมาที่นี่ ก่อนที่หลานสาวจะเดินทางมาพบเข้ากับญาติทวดของเธอ ไอชาขอให้กำราส่งซาน่าขึ้นรถไฟไป ตอนนี้มันไม่มีเวลาแล้ว ช่วยปกป้องกำไลเอาไว้ให้ดี พร้อมกับยื่นภาพถ่ายให้กับกำราได้เก็บไว้ ตอนนี้ยายทวดของเธอได้จากไปแล้ว ไอชาตายในคืนนั้น กำราจึงพยายามตามหาคุณยายของเธอ ก่อนที่จะพบเข้ากับซาน่า แต่ในตอนนี้คนจำนวนมากต้องการที่จะอพยพ กำราจึงใช้พลังของเธอสร้างเส้นทางดวงดาวให้กับซาน่าได้เหยียบ พร้อมกับสร้างเศษเข็มทิศนำทางให้ซาน่าไปหาซาฮาน จนในที่สุดพ่อลูกก็ได้พบกันอีกครั้ง รถไฟขบวนสุดท้ายได้ออกจากชานชาลา และทำให้สองพ่อลูกอพยพข้ามประเทศได้สำเร็จ กำไลได้เรืองแสงอีกครั้ง ก่อนที่พาเธอกลับมายังปัจจุบัน หลังจากต่อสู้กันทุกคนพบว่าตอนนี้ม่านพลังนูได้เปิดออกแล้ว เส้นทางที่จะสามารถพาพวกแคนเดสไทน์กลับบ้านได้ ทางบ้านของซาน่าตอนนี้มูนิบาบอกกับแม่ของเธอว่าคามาราหายตัวไป โอเวสจึงแนะนำให้ใช้โทรศัพท์ตามหาสัญญาณมือถือของกำราดูเพื่อว่าจะสามารถตามตัวกำราได้ ตอนนี้ประตูมิติได้เปิดออกก่อนที่พลังของมันจะกระจายออกมาและทำลายทุกอย่าง ถ้าไม่สามารถปิดมันได้ มิตินูจะเข้ามากลืนกินมิติที่พวกเขาอยู่ ก่อนที่พวกแคนเดสไทจะถูกพลังของม่านมิตินูเผาไหม้จนตายไปในที่สุด กำรากับคารีมพยายามพาคนออกไปจากที่นั่น ทางด้านของนัสมา เธอพยายามเข้าไปในประตูมิติ กำราพยายามห้ามนัสมาเอาไว้ แต่มันก็ไม่เป็นผล ตอนนี้มีวิธีเดียวที่จะสามารถปิดประตูมิติได้ นัสมาได้เสียสละชีวิตของเธอเพื่อปิดประตูมิติเอาไว้ ก่อนที่พลังของนัสมาจะเข้าสู่ร่างกายของคัมราน ในขณะเดียวกันโมนิบาได้เข้ามาพบกับกัมมาราในตอนที่กำลังใช้พลังทำให้เธอรู้ความจริงว่าลูกสาวของเธอนั้นมีพลังระดับคอสมิกก่อนที่กัมมาราจะยื่นภาพถ่ายที่ได้จากไอชาให้กับนานิของเธอเมื่อซาน่าเห็นภาพของพ่อแม่พร้อมกับเธอในตอนเด็กทำให้เธอนึกถึงไอชากับซาฮานกัมราขอตัวไปหาคารีมตอนนี้คารีมจะต้องไปแจ้งให้กับคนที่เหลือได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่คารีมจะมอบผ้าปิดหน้าให้กับกัมราได้เก็บเอาไว้ระหว่างการต่อสู้ทำให้สร้อยคอของกัมรามันหักไปด้วย และตอนนี้ครอบครัวของกัมราก็ได้กลับมามีความสุขอีกครั้ง ทางด้านของบรูโน่เขาได้พบเข้ากับคำรานที่ได้หนีออกมาจากกรมควบคุมความเสียหายคำรานเข้ามาขออยู่ด้วย ทำให้ทั้งสองต้องเริ่มต้นกันใหม่และระหว่างการแนะนำตัวทำให้คำรานรู้ว่าเขาจำชื่อบรูโน่ผิดมาตลอดระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันก็มีโดรนเข้ามาสอดแนมพวกเขาคำรานจึงใช้พลังที่เพิ่งได้รับมาทำลายโดรนก่อนที่กระสุนของโดรนจะโจมตีจนทำให้ร้านเซอร์เคิลคิวเสียหายไปด้วย เรื่องราวในตอนที่ 5 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ